สวัสดีบอสวัสดีค่ะ คลิปนี้โบจะมาแนะนำรถขนาดใหญ่ราคาย่อมเยามินิมาก ๆ ค่ะ กับคันนี้เลยค่ะ MAZDA 3 SPORT SR เครื่องยนต์ 2,000 รุ่น Max มาพร้อมกับปี 2011 ราคาปกติ 329,000 บาท เรามีโปรส่วนลดเงินดาวน์ให้ 30,000 บาท ราคาเหลือเพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้นค่ะ ว้าว และยังไม่พอ ยังมาพร้อมกับการใช้เงินออกรถเพียงแค่ 1,000 บาท จบครบหมดทุกอย่างฟรีดาวน์นะคะขับฟรี 2 เดือนช่วยใช้ค่างวด 2 เดือนด้วยนะ และยังไม่หมดเรามาพร้อมกับการแถมยางใหม่4เส้นกันไปเลย ผ่อนตกเดือนละ 6,030 บาทเท่านั้นค่ะ เรามาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันให้กับลูกค้ากันไปเลยค่ะ เรามาดูภายนอกเลยค่ะ จุดเด่นของคันนี้อยู่การออกแบบเส้นสายภายนอกให้ดูหนักแน่นขึ้น มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น และยังไม่พอมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มาดูภายในกันเลยค่ะ ภายในมาพร้อมกับความกว้างขวางมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญมาพร้อมกับเบาะหนังที่ทำความสะอาดง่ายและที่สำคัญค่ะ เป็นเบาะที่กระชับลำตัวด้วยนะคะ พวงมาลัยมี multifunction อย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นชุด control สั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดค่ะ ยังมีในเรื่องของ Paddle Shift ด้วยค่ะ และที่สำคัญค่ะมาพร้อมกับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ และก็มาพร้อมกับเครื่องเสียงที่เล่น FM CD MP3 ค่ะ และที่สำคัญค่ะมาพร้อมกับ Air Underlock ค่ะ เกียร์ค่ะเป็นเกียร์ออโต้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ และไฮไลท์ของเราเลย มาพร้อมกับสลูปว้าว ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถขนาดใหญ่ดูดีขนาดนี้ราคาย่อมเยาโปรโมชั่นปังๆ ก็อยู่ที่นี่นะคะซันออโต้เซ็นเตอร์คันละสนรับประกันซ่อมพร้อมขับที่ร้านซันออโต้เซ็นเตอร์นะบ๊ายบาย